สวัสดีครับ ก็เช้านี้ จะมา คุยเรื่อง รมดำเย็นสูตรทา น้ำยาสีฟ้าๆนั่นแหละครับ ก็วันก่อนก็คุยไปแล้วหน่อยนึงก็ไม่หน่อยคุยยาวเหมือนกัน คุยเสร็จปั๊บ สักพักก็ มีท่าน ลูกค้า โทรมา จะซื้อ น้ำยารมดำ เอาไปรมปืน น่าจะลูกซอง20 นิ้ว สาเหตุก็ เกิดจากว่า ท่านลูกค้าท่านนั้นไป ซื้อ น้ำยารมดำเย็น จาก ร้านปืน มา เอา มาทาปืน ปรากฏว่าทาไปแล้ว เละครับ เละก็เลย ก็ตามภาษาคนรักปืนนะครับ ก็ ไม่มีใครอยากเห็นปืน ไม่สวย ก็เลยจะต้องแก้ไข ตอนที่ท่านลูกค้าท่านบอกว่าไปซื้อใช้น้ำยารมดำเย็นแล้วมันเละอ่ะทาง เรา คือภรรยาผมก็ตกใจ ใช้ของเราหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย ท่านลูกค้าบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไปซื้อมาจากร้านปืน ก็นั่นแหละครับ ก็อย่างที่เรียนไปล่ะครับว่า มันก็น้ำยาสีฟ้าๆเหมือนกันแล้วก็ มันก็ บอกว่าเป็น น้ำยารมดำ เหมือนกันแต่มันใช้ไม่ได้ครับต่อให้มันขายอยู่ที่ร้านปืนมันก็ใช้ไม่ได้ครับต่อให้คนร้านปืนบอกว่ามันใช้ได้มันก็ใช้ไม่ได้ครับ เพราะมันใช้ไม่ได้ ผมว่า คนรักปืนน่ะ ไม่มีใครมีปัญหาหรอกครับเกี่ยวกับเรื่องราคา แพงแค่ไหนก็จ่ายได้ขอให้ปืนมันออกมาสวยๆ ก็เลยเนี่ยแหละครับก็เลยมาซื้อของผม ก็อยากจะ ตำหนิร้านปืนนะครับว่าคุณจะเลือกสินค้าอะไรมาขายน่ะคุณนึกถึงคนที่เขาซื้อไปบ้าง แล้วการที่คุณไปรับรอง ไปการันตีเนี่ย คุณมีแต่เสียนะครับ เขาก็ด่าคุณนั่นแหละ ความน่าเชื่อถืออะไรของคุณก็หมดไป คืออะไรหมดไปความน่าเชื่อถือก็คือเครดิต เดี๋ยวนี้ถ้าจะบอกความน่าเชื่อถือนี่ก็ คนก็จะงงก็ใช้คำว่าเครดิตแล้วกันเครดิตของคุณก็จะหมดไป กับการที่คุณไปขายสินค้าห่วยๆแล้วก็ไปรับรอง ต่างๆว่ามันใช้ได้ แต่พอเอาไปใช้แล้วมันใช้ไม่ได้เขาก็ด่าคุณนั่นแหละ นะอันนี้ก็ มันก็เรื่องนี้เรื่องแบบนี้ครับมันก็มีมาตลอดแหละครับ ผมก็ คุยกับภรรยาบอกว่ามันอยากขายอะไรให้มันขายไปเดี๋ยวลูกค้าก็ด่ามันลูกค้าก็เลิกใช้ของมันลูกค้าก็ต้องกลับมาใช้ของเราอยู่ดีนั่นแหละ มันก็เหมือนกับทุกอย่างแหละครับ คุณอาจจะไปลองใช้ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันราคาถูกกว่าแต่พอใช้แล้วมันไม่ดีสุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาใช้ของแพงของที่ราคาสูง ใช่ไหมครับ อย่างสมมุติคุณ ไปซื้อน้ำปลามาอย่างเงี้ย แล้วมันไม่อร่อยอ่ะยี่ห้อนี้มันไม่อร่อยถึงมันถูกกว่า สุดท้ายคุณก็ต้องไปซื้อน้ำปลาดีๆมากินอยู่ดี นั่นแหละครับก็ ผมอ่ะไม่ได้สนใจกับไอ้คนขายหรอก ที่เป็นห่วงคือ คนที่ไปซื้อมันน่ะ ก็จะต้อง มาแก้งานแล้วบางทีมันก็ ปืนมันก็เสียมันก็ไม่สวยแก้มันก็ยากนะครับมันแก้มันยาก ไอ้เงินน่ะมันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกคน ผมก็เห็นคน ที่ชอบปืนน่ะก็พอมีตังค์อ่ะ1,000 2,000อะไรอย่างเงี้ยเขาจ่ายได้อยู่แล้ว ก็เนี่ยแหละครับเอาประมาณนี้ครับก็เตือนกันไว้ครับมัน ใครจะบอกว่ามันใช้ได้ใช้อะไรยังไงแต่เอาเข้าจริงมันใช้ไม่ได้มันก็คือใช้ไม่ได้ครับ ทางเราเนี่ย คืออะไรใช้ได้เราก็บอกใช้ได้ใช้ไม่ได้เราก็บอกใช้ไม่ได้ เราก็ไม่ยัดของ แล้วก็ เราก็ไม่ ตอแหลครับ บางทีก็แนะนำไปตรงๆเลยบอกว่าอย่าไปทำเลยจะทำทำไม มันไม่ได้เป็นมากก็ ทนทนเอาทำแล้วมันยุ่งมันไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยเราก็แนะนำตรงๆ แนะนำเหมือนกับที่เราแนะนำกันแบบ พรรคพวกกันหรือว่าคนกันเองอะไรอย่างเงี้ยหรือแนะนำหรือบอกกับตัวเองอ่ะ บางทีอย่างสมมุติถ้าลูกค้าบอกว่ามันมีรอยขีดบอกว่าโอ้ยอย่าไปทำเลยรอมันเป็นเยอะๆก่อนแล้วค่อยทำ มันไม่คุ้มทำอ่ะเดี๋ยวมันก็เป็นอีก คือบางทีมันนี่มันของใช้งานนะครับ ยังไงมันก็เป็นรอย เราก็บอกว่ารอให้มันเยอะๆก่อนหรือยังไง ขึ้นสนิมเนี่ยบางทีก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องทำใหม่หรอกเอาอันนี้เช็ดอย่างนี้อย่างนี้แนะนำวิธี ไม่ต้องทำไม่ต้องเสียเงิน เราไม่ได้แบบว่าโอ้โห น้ำยาตัวเดียวแม่งใช้ได้สารพัดประโยชน์ แล้วก็ใช้ได้ทุกรายงานเลย ซึ่งจริงๆมันก็ใช้ไม่ได้อะแล้วก็ของเขาเสีย เราก็ต้องนึกถึงให้เป็นใจเราเราเจอแบบนี้เราจะทำยังไง เอาแล้วครับคลิปนี้ก็สั้นๆ7นาทีสำหรับคนอื่นอาจจะยาวแต่ผมรู้สึกว่ายังสั้นอยู่แต่ก็พอแล้วครับก็ถ้าสนใจ ผลิตภัณฑ์น้ำยารมดำทั้งหลายแหล่ รมดำเด็กรมดำอลูมิเนียมรมดำทองแดงรมดำทองเหลืองรมเขียวโอ้อุปกรณ์บำรุงรักษาปืน อุปกรณ์ปืนเล็กๆน้อยๆเท่าที่กฎหมายท่านให้ขายได้เนี่ยก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับสอบถามเข้ามาได้ครับเราก็แนะนำตรงๆ ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเงินเปล่าแล้วของท่านก็จะได้ไม่ต้องเสียด้วย ครับผม ทางคุณภรรยาผมก็บอกว่าทำไมไม่โทรมาถามก่อนนะ ก็เขาคงไม่รู้จักอะลูกค้าท่านนั้นก็คงไม่รู้จักเราหรือว่ายังไงเพิ่งมารู้จักก็ นั่นแหละครับถ้ายังไงก็โทรมาถามโทรมาคุยก่อนได้ครับแต่ไม่ใช่คุยเล่นนะ <laughs> เรื่อยเปื่อยนะครับก็โทรมาปรึกษาได้ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ